เทศบาลหน่วยรับงานปกครองท้องถิ่น เพื่อสังคมประชาทั้งสิ้น เพื่อท้องถิ่นเจริญก้าวไกล ใช้อนามัยประปาน้ำไฟ ขอตั้งใจอาสา เทศบาลหน่วยรับงานมากมายหลายด้าน เจ็บหรือตายวุ่นวายย้ายบ้าน เทศบาลต้องรับแจ้งมา เฝ้าทำการที่ทำงานพร้อมไปทุกคราเพื่อ